พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจเติมเกมผมมีร้านมาแนะนำนะเป็นร้าน Cookie Land Shop นะครับรับเติมเกม FC Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนครับสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยนะครับ
กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง อาร์ พี จี อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบ ธันวาคมนะครับนะก็ใกล้จะถึงปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ก็อาจจะมีพี่ๆน้องหลายคนนะครับที่เดินทางกลับภูมิลำเนาของตัวเองนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับที่มีน้องๆถามมานะครับว่า เอ่อในหมวด Manager ตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวไหนเซฟดีนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นเป็นรูปคำถามให้ดูนะครับสำหรับที่มีน้องๆถามมานะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่ๆน้องครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับนะก็อย่าลืมครับ ห้าพัน subscribe เราจะกลับมาแจกของรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ อ่ะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับพูดถึงเกี่ยวกับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับอันนี้ผมจะ เอามาให้ดูนะครับใครชอบก็จัดนะครับนะส่วนใครที่ มีผู้รักษาประตูดีๆอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้ยาวๆนะครับผม สิ่งที่ผมจะบอกนะครับในส่วนในส่วนของโหมด Manager นะครับนะไม่มีผู้รักษาประตูตัวไหนที่สามารถจะเซฟได้ดีหรือว่าจะเซฟได้ทุกลูกหรือว่าจะโอ้โห คือโคตรของโคตรเซฟอ่ะคือไม่มีนะครับนะผมอยากจะบอกว่ามันไม่มีนะเพราะว่าในโหมด Manager ตอนนี้นะคือตั้งแต่มัน มีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับนะก็คือมันปรับ เอ ไอ ใหม่อะไรใหม่หลายๆอย่างนะครับนะทำให้เกิดมีลูกยิงไกลขึ้นมานะครับมันก็เลยทำให้การเซฟของผู้รักษาประตูเนี่ยคือ มีโอกาสเซฟน้อยมากนะครับแต่ก็ ที่ผมเอามาแนะนำก็จะเป็นเก้าตัวนะครับที่แบบ ให้ความรู้สึกว่าเออมันคุมตำแหน่งดีมันเซฟดีนะครับผมนะอ่ะ ตัวแรกก็จะเป็นดอนนารุม่านะครับผมนะสำหรับคนที่งบน้อยเลยนะสำหรับคนที่งบน้อยก็นี่เลยนะครับก็สามารถไปจัดได้เลยเม็ดม่วง เม็ดแดงนะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นเซอร์กิโอโรเมโรนะครับผมนะตัวนี้ก็ผมเจอในโหมดเอ่อ วี เอช เอ ตัวนี้ดีนะ ดีเลยแหละเซฟดีด้วยนะครับในโหมดเอ่อ วี เอช เอ หรือโหมดโดนตัวตัวนะครับผมนะ เซอร์กิโอโรเมโรนะครับส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะตัวนี้นะ ตัวต่อไปก็จะเป็นเอ่อนอยเออร์นะครับนอยเออร์ก็จะมีสองร่างนะครับนะการ์ดทองกับเป็นการ์ด ยู ซี แอล นะครับ การนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ การนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมแนะนำเลยสำหรับน้องๆมือใหม่ที่อยากเปลี่ยนตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับนะ ก็จัดตามงบของตัวเองได้เลยนะ เอ่อทำไมถึง นอยเออร์ทำไมถึงดีนะ อย่างหนึ่งก็คือส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ครับดีอยู่แล้ว แล้วก็มีการพุ่งตัวการคุมตำแหน่งที่ดีนะครับนะ การคุมตำแหน่งที่ดีทำให้ประสิทธิภาพในการเซฟของเขาอ่ะดีมากๆนะครับนะสำหรับนอยเออร์นะครับผมนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นปีเตอร์เช็คครับ ตัวนี้ก็ คนค่อนข้างที่จะนิยมมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับปีเตอร์เช็คนะ โอ วี อาร์ เริ่มต้นนะอาจจะค่อนข้างที่จะหายากนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ผมแนะนำผมให้ไปซื้อพวกที่เขาตีบวกแล้วเลยนะ เนี่ยอย่างคน กดซื้อเอ่อพวก โอ วี อาร์ เริ่มต้นอ่ะเก้าเก้าบวกอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเก็บเงินอีกนิดนะคุณไปซื้อพวกเม็ดเขียวเม็ดน้ำเงินเลยดีกว่าคุ้มกว่านะครับสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับผมนะอ่า ปีเตอร์เช็คก็มีส่วนสูงที่ดีแล้วก็การคุมตำแหน่งที่ดีการพุ่งตัวที่ดีนะครับผมนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นอาริซอนนะครับผมนะ ตัวนี้บอกเลยว่า ผมเจอนะทั้งเอ่อ manager manager นี่ก็ มีเซฟลูกดีๆได้หลายลูกนะครับ แล้วก็โหมด Head to Head โหมด วี เอช เอ คือเจอมาทุกรูปแบบนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้โคตรของโคตรดีนะครับนะ ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เท่ากับนอยเออร์เลยนะครับ การคุมตำแหน่งอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็การพุ่งตัวอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับผมนะ อ่ะ ผมแนะนำถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับ ไปจัดได้เลยนะ เนี่ยไปจัดสักเม็ดม่วงงบ ยี่สิบ เอ็ม เนี่ยเนี่ยก็ตึงๆแล้วนะครับ เทรนให้มันจบๆไปเลย เทรน ยี่สิบ ให้มันเต็มไปเลยนะครับนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นฟานเดอร์ซาร์นะครับผมนะ ตัวนี้อ่ะคือบอกเลยว่า ดี ดีนะครับ ดีเลย แต่ ในโหมด วี เอช เอ อ่ะคือแบบดีแบบดีจะจัดเลย แต่ในโหมด Head to Head นะครับนะ ก็อาจจะ มันทุกตัวแหละ มันมีปัญหาทุกตัวนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะเซฟได้ทุกลูกนะครับ บางครั้งมันก็เซฟดีนะ บางครั้งมันอาจจะลูกง่ายๆ มันอาจจะปล่อยเข้าก็มีให้เจอ มีให้เจอเหมือนกัน เยอะแยะมากมายนะครับนะครับผม ก็นี่เลยนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ การคุมตำแหน่งอยู่ที่เก้า เอ้ย แปดสิบเก้า นะครับ การพุ่งตัวอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับผมนะ อ่า ต่อไปก็เป็นกูตัวนะครับ กูตัวการ์ดทองนะครับ ตัวนี้ก็เซฟดีเหมือนกันนะครับ การคุมตำแหน่งอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ การพุ่งตัวอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับผมนะ อ่า ตัวนี้ก็ดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนอยเออร์นะครับนะเป็นการ์ด ยู ซี แอล นะครับ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าเซฟดีมากๆเลยผมเคยเจอเม็ดส้มอ่ะ โคตรของโคตรตึงอ่ะ คือแบบโอ้โหแล้ว เทรนไปสามสิบอ่ะ ทุกคนคิดดูว่ามันดีขนาดไหนนะสำหรับนอยเออร์นะครับผมนะ อ่ะ ก็ถ้าใครชอบก็จัดได้เลยนะครับนะ ผมแนะนำ ต่อไปก็จะเป็นอาริซอนเหมือนเดิมนะครับผมนะ เป็นการ์ด เขียวนะครับ ตัวนี้ก็ให้ความรู้สึกแบบเก่งเก่งจนไม่รู้จะเก่งยังไง คือมันเซฟบางทีลูกมหัศจรรย์มันเซฟจนแบบ เรา คืออยากได้มาเลยอ่ะนะ คือดีมากๆเลยนะครับนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ที่ผมเอามาแนะนำคร่าวๆสำหรับน้องๆนะครับ ที่ถามกันมาในส่วนของโหมด Manager นะครับ จริงๆแล้วมันไม่มีไอ้ผู้รักษาประตูตัวไหนที่แบบว่าจะเซฟได้ดีแล้วก็เซฟได้สุดยอดนะครับ ไม่มีนะ แต่มันก็นี่เลยแนะนำเป็นคร่าวๆนะครับ ใครที่อยากเปลี่ยนตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับนะบอกเลยว่าจัดพวกนี้บอกเลยว่ายังไงก็จบแน่นอนนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะส่วนพี่ๆน้องท่านใดนะครับ ที่คอมเมนต์นะครับ สอบถามกันมานะครับ ก็อยากให้แบบว่า คอมเมนต์ให้ให้รายละเอียดมาเยอะๆสักหน่อยนะครับนะบางคนถามมาสั้นๆนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะหาคำคำตอบเอ้ยคำตอบมาให้กับพี่ๆน้องได้ยังไง พยายามคอมเมนต์แบบว่าให้มันแบบละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะ ส่วนใครที่มีอะไรสงสัยก็นั่นเลยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม ก็นี่เลยนะครับนะฝากร้าน Cookie Land Shop กันด้วยนะครับ รับบริการเติมเกม FC Mobile นะครับ หรือใครที่อยากปลดพาร์ทเดมเบเล่นะครับ สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยบอกเลยว่า ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับผมนะอ่ะผมก็ตอนนี้ยังไม่ได้ปลดพาร์ทไม่ได้อะไรนะครับแล้วก็เล่นเป็นสายฟรียาวๆไปก่อนนะครับผมนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อ่าในส่วนของวันนี้นะครับนะมี ปลดล็อกให้เล่นนะครับ ก็เป็นในโหมดของโหมด challenge ครับ ผมได้โพสต์ไปนะครับ แล้วก็มีน้องๆคอมเมนต์มาว่าเล่นตรงไหนนะ ก็กดมาที่อีเวนต์ถ่ายทอดสดนะครับนะ แล้วก็เลื่อนมา คุณจะเห็นโหมด challenge นะครับนะ หลายคนก็ดวงดี หลายคนก็ดวงเกลือนะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เป็นคนดวงเกลือนะครับผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับนะ นี่เลยนะ ตามนี้เลยนะครับ นักเตะที่ได้มาบอกเลยว่าขายไม่ได้สักตัวนะครับผมนะ ก็ ให้เข้าไปเล่นครับ ก็จะเป็นแมตช์นะครับ แมตช์เล่นง่ายๆมากๆเลยนะครับ ปล่อยบอทเล่นก็ยังชนะนะครับผมนะ หรือจะเล่นเองก็ยังได้นะครับ ก็มีโอกาสลุ้นรับเป็นรางวัลสุดท้ายนะครับ เป็นนักเตะคลาเวอร์ชัน โอ วี อาร์ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบห้าเนี่ย อันนี้ก็มีโอกาสได้นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า เยอะพอสมควรนะครับ หลายคนดวงดีนะครับ หลายคนดวงเกลือนะครับผมนะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ยังมีเปิดให้เล่นอีกหนึ่งวันนะครับนะ ในส่วนของนี่เลยหน้าที่สองนะครับ ก็เหมือนเดิมรางวัลเหมือนเดิม ก็ไปลุ้นเอาอยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับใครที่สงสัยหรือใครที่เอ่ออยากจะสอบถามอะไรใครที่อยากให้ผมมาทำคลิปอธิบายอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆครับ